สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีนะครับ กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเฉลย VIP ของผมอีกเช่นเคยเป็นการเปิดเดือนนะครับหน้าแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจในแนวทางนะครับการลงทุนฟุตบอลสกอร์สูงแรกนะครับ รับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับดีๆเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับซึ่งผมเองก็จะวิเคราะห์แบบนี้ให้กับในกลุ่ม 45 นาทีอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดเป็นสาธารณะนะสนใจนะอยากได้ บทวิเคราะห์ฟุตบอลเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับลองแอดไลน์สอบถามได้ที่ LINE @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับซึ่งในกลุ่มนะครับก็ต้องบอกว่าจะมีตัว Double VVIP ให้เน้นๆวันละ 3 คู่นะครับโดยผ่านการโหวตจากเสือ 12 คนนะครับแล้วก็ทำการคัดละเอียดอย่างอีกทีหนึ่งจากแอดมินกลุ่ม 45 นาทีนะครับให้ได้ฟุตบอลที่ดีเอาไว้ลงทุนนะครับเมื่อคืนก็ให้ไว้ 3 คู่ก็เรียกว่ามาทั้ง 3 คู่เลยทีเดียวโดยเฉพาะคู่เบอร์ 1 นะครับคู่กวางโจวพบกับคิชชี่เนี่ยก็ยิง1ลูกนะครับในครึ่งแรกนะครับนาทีที่ 20 หรือ 30 กว่าๆนี่แหละครับนะก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปรวมทั้งผลงานของทีมงานของเสือนะครับที่ส่งบอลเข้าแข่งขันนะครับดังตารางข้างบนนะครับก็เรียกว่าวินทั้งตารางนะครับเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆครับซึ่งตัวผมเองก็ส่งฟุตบอล ฟินแลนด์นะครับเข้าแข่งขันเป็นคู่ SJS Academia คู่นี้ก็ยิงครึ่งแรกถึง 3 ประตูนะครับก็เรียกว่าทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปแล้วก็ถือว่าเป็นการปิดเดือนนะครับมิถุนายนที่ยอดเยี่ยมของผมนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับเท่าที่ ทำกลุ่มนี้มานะครับนะแล้วก็ให้บอลมาคือ ชนะมา 30 วันติดแล้วนะครับก็ถือว่ายินดีกับสมาชิกผู้ติดตามด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในช่องลงเป็นยิงของผมด้วยนะครับก็วันนี้มาเร็วครับ ผมก็จะไป พานะครับวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับที่มีราคาค่อนข้างที่จะขาดนะครับผมมองว่าจะเกิดประตูได้จากเจ้าบ้านอย่างแน่นอนด้วยสถิติของเจ้าบ้านที่ยิงมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันรวมถึงทีมเยือนที่เสียประตูมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจาะกันครับเป็นฟุตบอลแอลจีเรีย U21 แข่งเวลา 16.00 หรือ 4 โมงเย็นคู่ระหว่าง CR เบลุยดัตพบกับ RC ลีไลแซนนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ไม่มี ข้อมูลเรื่องของตารางคะแนนนะครับ ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นเจ้าบ้านครับที่ชนะมารวดโทษทีครับเพิ่งเจอกันมา 4 นัดนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ชนะมาทั้งหมด 4 นัดรวดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 2 จาก 4 เกมจบสูงเต็ม 2.5 นะครับก็ 2 จาก 4 เกมนะครับก็เป็นเจ้าบ้านครับที่กดอยู่ฝั่งเดียวเลยทีเดียวนะครับชนะมา 4 นัดนะครับที่เจอกันทั้งหมด 4 นัด ส่วนผลงานของเจ้าบ้าน CR เบลุยดัดนั้นนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แล้วก็มีหลุดแพ้ไป 1 เกม ผลงานนั้นยอดเยี่ยมมากๆในช่วงหลัง ครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ 4 จาก 5 เกมจบสูงเต็ม 2.5 นะครับ 5 จาก 5 เกม 100% เลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่บอกครับสังเกตดูครับว่ายิงประตูมาได้ 5 นัดติดต่อกันแล้วนะครับมีนัดที่ 2 นะครับที่แพ้ CS Constantin ก็ยังยิงได้นะครับก็เป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างดีนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง RC นะครับ ลีไลแซนนั้นนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 2 นะครับ จาก โทษทีครับ 3 จาก 5 เกม จบสูงเต็มนะครับ 2.51 จาก 5 เกมนะครับแต่นะครับ RC นะครับลีไลแซนนั้นนะครับเสียประตูมานะครับ 3 จาก 5 เกมนะครับก็ถือว่า ฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็เกมรับก็พอมีช่องอยู่บ้างนะครับ ส่วนเรื่องของการยิงประตูนะครับ เจ้าบ้าน CR เบลุยดัดนั้น 5 นัดยิงมาถึง 11 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูนะครับส่วนเสีย 6 ประตูนะครับเสียเฉลี่ยนัดละ 1.2 ประตูขึ้นไปนะครับใน 5 นัดหลังสุด ส่วนทีมเยือนนั้น 5 นัดหลังสุดนะครับยิงเพียง 1 ประตูเท่านั้นนะครับเกมรุกนั้นถือว่าอาจจะพึ่งพาไม่ได้นะครับแต่เกมรับก็เสียไปถึง 7 ประตูนะครับเฉลี่ย 1.4 ต่อเกมนะอย่างที่บอกว่าก็ยังมี มีช่องให้เจาะอยู่บ้างนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับสูงต่ำเปิดมาที่ 3.25 นะครับ3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับแล้วก็เปิดให้น้ำนะครับฝั่งสูง 0.95 จ่ายฝั่งต่ำ 0.85 ราคาสูงต่ำปัจจุบันก็ยังอยู่เท่าเดิม 3.25 นะครับ จ่ายฝั่งสูง 0.95 แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ 0.85 ส่วนราคาแฮนดิแคปนั้นก็ต้องบอกว่าเปิดมาขาดมากๆนะครับเปิดมาที่ 2.25 หรือ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งจ่ายฝั่งสูง 0.8 จ่ายให้กับเจ้าบ้านนะครับ 0.80 จ่ายให้กับทีมเยือน 1.00 ราคาปัจจุบันก็ยังคงเท่าเดิมครับนะอยู่ที่ 2.25 จ่ายให้กับเจ้าบ้าน 0.80 แล้วก็จ่ายทีมเยือน 1.00 ส่วนราคาพูที่ผมมองว่าเป็นราคาขาดนะครับก็เพราะว่านะครับราคาพูนะครับในราคาเปิดที่เจ้าบอกว่านะครับนะทีมเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.14 ถ้าเสมอกันจ่าย 6.50 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 12.00 ราคาปัจจุบันก็ชี้ชัดไปทางเจ้าบ้านครับเพราะปรับพูเจ้าบ้านลดลงเหลือเพียง 1.13 นะครับถ้าเจ้าบ้านชนะถ้าเสมอกันจ่าย 6.50 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 13.00 ซึ่งในราคานี้นะครับเป็นบอลราคาที่ค่อนข้างขาดเจ้าให้ความสำคัญไปที่ เจ้าบ้านนะครับ CR เบลุยดัด มองว่าจะยิงขาดเพื่อกินราคาด้วยซ้ำไปนะครับ สังเกตดู ภูทีมเยือนก็ปรับเพิ่มขึ้นจาก 12 เป็น 13 นะครับแล้วก็สถิติที่เราเจาะมานะครับบอกว่าเจ้าบ้านการันตีกันมีประตูนะครับ5นัดหลังสุดผมก็เชื่อว่าเจ้าบ้านอย่าง CR เบลุยดัดจะยิงนะครับเพื่อกินราคาได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปลุ้นประตูจากเจ้าบ้าน2ประตูขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับ นะ VIP สูงแรกเสือฮอตวันนี้ไปฟุตบอลแอลจีเรีย U21 นะครับเตะเวลา 16.00 น. คู่ระหว่าง CR เบลุยดัดพบกับ RC ลีไลแซนนะครับรอราคาในการเข้าทำ1ลูกหรือ 0.75 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ